สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับเรายังอยู่กับ Google Gemini นะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย Google Gemini มีการพัฒนามีการอัปเดตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอาละเราจะศึกษาการใช้ Google Gemini กันอย่างละเอียดให้มากขึ้นนะครับ วันนี้เราจะใช้ Google Gemini ในการสร้างรูปภาพ ซึ่งการเขียน prompt จะเป็นการเขียน prompt ภาษาไทยง่ายๆนะครับ จะเป็นการสร้างรูปภาพที่เราสร้างชุดข้อมูลขึ้นมาก่อน แล้วนำชุดข้อมูลตรงนั้นนะครับ มาสร้างรูปภาพอีกทีหนึ่ง ซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆก็ได้ ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับ เรื่องที่ทำจะเกี่ยวข้องกับการใช้คำขวัญของแต่ละจังหวัดมาสร้างภาพก็ตาม จะมีเรื่องราวมีขั้นตอนอย่างไรครับ ไปติดตามกันได้เลย เริ่มต้นครับ คุณก็เปิด Google Gemini ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันดับแรกคุณเขียน prompt เป็นภาษาไทยแบบนี้เลย เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงก่อน วันนี้นะครับ Gemini ที่เราจะใช้จะเป็น สองจุดห้า Flash เนื่องจากว่าตัว สองจุดห้า Pro เนี่ยผมใช้มา สอง วันแล้วนะครับ เขาใช้งานได้ฟรีแบบจำกัดนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าผมไปเลือกเป็น สองจุดห้า Pro เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณต้องชำระเงินแล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น สองจุดห้า Pro จะทำงานได้ค่อนข้างแม่นยำมากกว่า สองจุดห้า Flash แต่ว่า สองจุดห้า Flash เนี่ยก็ยังคงใช้งานได้นะครับ แต่อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็เท่านั้นเอง อ่ะ ทีนี้ผมจะเริ่มนำ prompt นะครับ คุณรู้จักจังหวัดสมุทรสาครไหมนะครับ ผมก็เขียน prompt แบบนี้และให้เขาค้นหา เขาก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับจังหวัดสมุทรสาครขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากว่าคุณค้นหาจังหวัดของคุณ หรือว่าจังหวัดที่คุณทำการค้นหาข้อมูลเนี่ย คุณก็จำเป็นนะที่ควรจะต้องอ่านรายละเอียดคร่าวๆให้เข้าใจก่อนว่าเขาเขียนมาเนี่ยมันถูกต้องมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะจังหวัดนั้นถ้าเป็นจังหวัดของคุณเนี่ยก็จะโอเคมากขึ้นนะครับ คือคุณจะเข้าใจว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันถูกหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเขียนเกี่ยวกับจังหวัดสมุทรสาครไปปรากฏว่ามีดอนหอยหลอดปรากฏขึ้นมาด้วย ซึ่งผมก็บอกเขาไปว่าไม่ใช่นะ สมุทรสาครไม่ได้มีดอนหอยหลอด ดอนหอยหลอดนั้นอยู่สมุทรสงคราม เขาก็บอกโอเค ขออภัยด้วยนะครับ เขาก็นำไปปรับปรุง เอ ไอ ให้ดีมากขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่เราบอกเขาไปแล้วว่ารู้จักจังหวัดสมุทรสาครไหม เขาให้ข้อมูลมาในระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปครับ ผมบอกว่าคำขวัญของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยคืออะไรนะครับ ผมก็เขียน prompt แบบนี้เลยครับ กดปุ่ม enter enter ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเขียนคำขวัญ เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ เขาก็จะอธิบายเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรครับ จากนั้นผมบอกเขาว่า นำคำขวัญของสมุทรสาคร มาเรียบเรียงนะครับ แล้วก็เขียน prompt เป็นภาษาอังกฤษเพื่อสร้างภาพด้วย เอ ไอ ตรงนี้ผมไม่ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะ ถ้าหากว่าเขาเขียน prompt ก็คือเขียน prompt แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่เขียน prompt โดยส่วนใหญ่แล้วจะสร้างภาพให้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าหลังจากที่เราบอกว่าให้นำคำขวัญของจังหวัดสมุทรสาครมาเรียบเรียงเขียน prompt เพื่ออ่าเป็นภาษาอังกฤษเพื่อสร้างภาพด้วย เอ ไอ เนี่ยเขาก็สร้างภาพมาให้เลย แต่ปรากฏว่าเขาสร้างภาพมาในลักษณะที่ไม่ค่อยเป็นอ่าของคนไทยสักเท่าไหร่ ผมบอกว่าอ่าขอภาพ ขอภาพแบบคนไทยอ่า แบบนี้ก็เน้นย้ำไป คุณจะเห็นว่าถ้าหากว่าเขาทำอะไรมาแล้วไม่ตรงกับความต้องการของเรา เราก็แค่เขียนภาษาไทย บอกเขาไปว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรอยากให้เขาแก้ไขตรงไหน เราก็เขียนเป็นภาษาไทย บอกเขาไปแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภาพที่เขาจะสร้างขึ้นเนี่ยจะมีความเป็นไทยมากน้อยแค่ไหนอ่ะก็มีความเป็นไทย มีทั้งเมืองประมงนะครับ มีทั้งดงโรงงานลานเกษตร แล้วก็เขตประวัติศาสตร์อย่างครบถ้วน แต่มันอาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับ คุณก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของ อัตราส่วนของภาพเข้าไปได้ นะ บางครั้งเนี่ยเราบอกว่าอยากจะได้ภาพที่เป็น แนวมุมกว้างๆ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างภาพภาพใหม่ให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรเราค่อยๆบอกเขาไป ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า ภาพที่ได้มามันจะเป็นภาพที่เป็นลักษณะของการไดคัตตัดต่อมาให้เสร็จเรียบร้อย มีการผสมผสานโดยการนำคำขวัญของจังหวัดนั้นๆ จุดเด่นๆเนี่ยมาเรียบเรียงมาสร้างเป็นภาพให้กับเรา ซึ่งแน่นอนครับมันช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากนะครับ ไม่ต้องไปไดคัตตัดต่ออะไรเพิ่มเติมนะครับ บางครั้งเนี่ยพอได้มาแล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็คลิกดูรูปขนาดใหญ่ ถ้ายังไม่พึงพอใจคุณผู้ชมก็บอกว่าขออีกสองภาพอะไรแบบนี้สามารถทำได้ วันนี้ผมทดลองบอกว่าลองขอห้าภาพเขาก็ generate มาให้นะครับ ซึ่งทาง Google Gemini เองในปัจจุบันเนี่ยมีความสามารถที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนนะ เวลาที่เราจะ generate ภาพคนเป็นอะไรที่ลำบาก เพราะว่า generate ไม่ได้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เพียงภาพคนแล้ว มันเป็นภาพที่มีลักษณะต่างๆที่เราระบุเข้าไปเนี่ยเขาก็สร้างให้กับเราออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นเรื่องราวของอ่าคำขวัญแล้วก็เอามา สร้างเป็นภาพเพียงอย่างเดียว คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลก่อน อย่างเช่น ถ้าเป็นในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ การปลูกต้นไม้สายพันธุ์ไม้เนี่ยคุณผู้ชมก็บอกว่ารู้จักพันธุ์ไม้อ่าพันธุ์นี้หรือเปล่าปลูกอย่างไร แล้วอยากจะได้ภาพแบบไหน คุณผู้ชมก็ลองให้เขาเขียนเพิ่มเติมให้ ซึ่งแน่นอนครับ ทาง Google Gemini เองถึงแม้ว่าจะเป็นตัว สองจุดห้า Flash นะครับ เขาก็ สร้างรูปภาพให้เราได้เป็นอย่างดี คุณผู้ชมสังเกตไหมไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ คือไม่เราไม่ได้พิมพ์ prompt อะไรที่เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราพิมพ์ prompt ที่เป็นภาษาไทยแล้วเขาก็ generate รูปภาพให้กับเราได้อย่างสวยงามแบบนี้เลย หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคยเลย พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ